สิ่งแดนเนี้ยเป็นแดนที่โทษไม่เกินสามปีใครเกินสามปีต้องย้าย
แต่เราทะลุไปเจ็ดสิบห้าเลยนะ
แต่ผมคนเดียวที่ไม่ต้องย้ายไปไหน
เออเอาดิ
ผู้แดนจะขอตลอดคอยให้เราดูแลแทบจะเกือบทุกบ้าน
อืม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อนไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ยังไม่ถึงวันพิพากษา
ครับ
เราสั่งเด็กถอดประกันเลยถอดประกันเพื่อมึงจะได้เข้ามาในวันนี้เพื่อมาเจอเราอีกมันก็ถอดประกันเราเข้ามาซึ่งวันนั้นลงล็อกทุกอย่างเราก็ไม่ได้เอะใจเหมือนมันง่าย
อืมเอาล่ะมันมีอะไรอยู่ในความง่าย
เออมันเนี่ยเธอ
พี่กำลังจะบอกต่อไปนี้ถูกไหม
เออเฮ้ยทำไมมันง่ายจังพอเข้ามาปุ๊บเราได้เสร็จซึ่งไม่โอ้โหไม่รู้
อ่า เขาเรื่องพวกนี้เขาไม่ชอบอยู่แล้ว
เราก็แอบกันเองเราก็รับของเสร็จวันกลับเราก็กลับตามปกติทุกทีมันต้องค้นนะทุกทีมันต้องผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ทำไมมันง่ายมันไม่ค้นเลยเลยวะพอไปถึงทำเนียบถึงฝ่ายอ้าวใครอยู่แดนนี้แยกมาทางนี้ใครอยู่ทางนี้แยกมาทางนี้อ้าวแอดมึงมานี่ไอโยมานี่เลมานี่ระบุตัวทุ่งหมดเลย
อ่ะระบุเลย
ซึ่งก็มีทุกคนเราก็กลืนกันมาทุกคนโอเคเรียบร้อยเอ็กซเรย์เจอทุกอย่างแต่เราอะที่เกมตอนนั้นนะผมเหลืออีกหนึ่งเดือนสิบวันจะปล่อย
นั่นนะดิจะปล่อยแล้วนะหลังจากที่อยู่มากี่ปี
สิบสามปี
เนี่ยน้องๆมันไม่น่าเชื่อนะชีวิต
งานออกปุ๊บเราเอาเขามาสองแต่เรามอบไปหนึ่งไอ้พวกนั้นมีคนละหนึ่งมันก็มอบไปหมดพอมอบหมดแล้วปุ๊บก็โดนละ
แล้วการเอาออกมันระยะเวลามันต้องใช้เวลาใช่ไหมพี่
ล้วงเลย
อ๋อล้วงเลยเหรอให้ล้วงเลยเหรอ
เออ เออออกให้เขาปุ๊บก็อยู่ที่เราอีกลูกถ้าออกมาสองก็จบเลย
ครับ
ไม่มีทุนอีก
ยังจะคิดเรื่องดุลอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเอ้าถ้าของกลางมีห้าก้อน
เดี๋ยวไม่มีทุนอีก เออตีมึงมาจากใครเกมสามคนซัดกันอยู่สามคนผมมาจากไอโยครับไอโยมาจากไอเลไอเลมาจากผมผมซัดกันอยู่ก็ตีกันอยู่อย่างเงี้ยตีกันอยู่อย่างเงี้ยตีจนเขาไม่สาวแล้วตีไปก็ตายเปล่าแต่เราไม่ซัดหาใครเราก็จบกันอยู่สามคนลากเข้าแดนเก้าไปขังเดียวไปขังอยู่ในก็ขังอยู่สามคนระหว่างที่ขังอยู่สิบวันก็มีพวกเพื่อนน้องคอยส่งให้อยู่ส่งไปกินส่งไปกินจังหวะจะถ่ายงานไปให้มันมีกล้องกล้องวงจรปิดตอนนี้เขาซูมเห็นไงว่าส่งอะไรกัน
อืม ก็วนอยู่เงี้ยอืม อืม
ห้องที่ผมอยู่เนี่ยติดกับห้องโมฮัดเออ
บางโมฮัดนะ
เออซึ่งโมฮัดก็ทิศซีกันเลยอาทิตย์ผู้สเวกก็ซีกันเลยโอ้ยว่าไงแอดเนี่ยเออเดี๋ยวรอรับด้วยก็ส่งกันข้ามห้องส่งไอ้โมฮัดส่งไปปุ๊บโอเคเกมกล้องเองก็ซอยมาส่งอะไรกันวะหลังจากนั้นประมาณสองสามวันผมก็งานออกมากรอกใส่รถกะเดี๋ยวส่งไปข้างล่างหน่อยกำลังกรอกเลย
ครับ ครับ โอ้ อ่ะ กำลังแพ็คอ่ะ
กรอกปุ๊บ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 เดชะบุญ มาอีกแล้วเคาะประตูห้องแล้วก็เปิดเข้ามาเลยพูดได้คำเดียววันนั้นผมพูดคำเดียวเลยว่าอีกแล้วเหรอพี่
ก็คือไม่ได้ทันเก็บไม่ได้อะไรเลย
ไม่รู้เลยเพราะมันเป็นเดียวไงมันไม่สามารถมองอะไรได้เลยมาปุ๊บเราพูดได้คำเดียวว่าอีกแล้วเหรอพี่ก็เรียบร้อยเสร็จตอนนี้เป็นสองคดีแล้วนะ
ครับ
ติดอยู่อีกประมาณเดือนนึงก็ปล่อยข้ามมาฝั่งราชบุรีแล้ว
อ่าได้ปล่อยตัวจริงนะครับก็คือเดินมาหน้าเรือนจำใช่ไหมแล้วก็มีรถตำรวจ
เออ ครับ บน
มารับที่ราชบุรีกับคดีนี้
ครับคดีนี้ซึ่งคดีฆ่าที่ออกไปอะยกฟ้อง
อืม อ๋อยกฟ้องด้วยก็คือถ้าไม่มีคดีนำเข้าไปเนี่ย
อืม
ก็คือได้ปล่อยปกติ
เออก็ได้ปล่อยข้ามมา
ถูกไหมฮะกับคดีที่เราเข้าไปตอนแรกตั้งแต่เรือนจำแต่ต้องถูกอายัดส่งตัวไปที่เรือนจำราชบุรีอีกกับข้อหาที่เราทำก่อนปล่อยเนี่ย
อ่า นั่นเลย ราชบุรี เนี่ย อ่าเนี่ย
ถ้ากับเขาแจ้งข้อหาอะไรมั่งพี่
คดีแรกครอบ
อ่ะคดีแรกครอบ
คดีสองผลิต
คดีสองผลิตเลยเหรอ
ครับผมเป็นผลิตสอง
ไอช่วงที่เราสอยกันอยู่เนี่ยนะแล้วที่เปิดไปแล้วบอกอีกแล้วเหรอพี่อ่ะ
แน่นี่แหละที่
เนี่ยเหรอคือผลิตเลยเหรอ
นี่แหละผลิตเอาผมผลิตประเภทสองก็มีคดีเนี้ยมีคนติดอยู่สองคนซึ่งก็ปล่อยมาแล้ววันนั้นก็ไปเจอกันที่งานพี่โอพี่โอยกผมยกศาลตัดสินมาสิบสามปีสี่ผมยกฟ้องปุ๊บกลับหลังจาก
กับที่คดีที่ไปแทงกับตุ้ยนะอืมครับ
เอ่อที่คดีแทงเขาตายเอ่อพอเขาตุยปุ๊บเนี่ยเขามาต่อคดีนี้ปุ๊บก็ยกฟ้องเสร็จสิ่งเขาหนดปล่อยข้ามมาราชบุรีแหละ
อืม
พอข้ามราชบุรีเราเข้ามาเอ้ยเราก็ไม่มีแผลอะไรราชบุรีด้วยว่าทำไมคนมันมาเยอะจังวะ
อืม
<laughs> ที่ไหนได้น้องๆทั้งนั้นเลย
อ๋อ
เพราะเราจากไปนานสิบกว่าปี
ครับ
คนเก่าๆแก่ๆที่เรารู้จักมันก็มีหน้าที่มีอะไรกันหมดแล้วก็สบายเราก็สบายหน่อยแต่มาโดนเก็บยอด
กับเจ้าที่
วันนั้นเออวันนั้นไม่โดนหรอกมาโดนวันรุ่งขึ้นผู้แดนเข้าผู้แดนเรียกผมไหนใครที่ย้ำจากเขาบินมาหากูหน่อยดิผมเขาไปหาสะกดไว้ก่อนเลยหวดไปชุดหนึ่งเขาบอกว่าอยู่ที่นี่นะมึงอย่าสร้างปัญหาที่นี่ไม่ใช่เขาบินถ้ามีนี่กูตีตายเลยนะเขาขู่เราไว้ก่อนซึ่งคำขู่มันก็ใช้กับเราไม่ได้อยู่แล้วเราก็ครับครับครับเราก็รับปากครับจะไปสร้างปัญหาซึ่งวันนั้นพอออกมาปุ๊บเราก็เอานกเอาตัวม่วงเลยเหมือนกันเอาวันนั้นเลยเพื่อที่จะเอาไปต่องานของเรา
ครับ อืม อืม
อืมพอช่วงนั้นยังบินกันได้อยู่พอทำงานก็ได้ไม่กี่วันออกไปรับฟ้องคดีนี้
คดีแรกก่อนเลยคดีข้อ
เอ่อ ฟันฟ้องข้อมาก่อนออกไปฟ้องซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยเราแต่เครื่องเราอะเก็บไว้ที่น้องเราออกสายก็มาปุ๊บน้องไหนนะต้องโทรมาหาญาติเราให้ญาติเราเราก็ให้เบอร์ไปทำไมไม่โทรมาเลยว่าเป็นงานแล้วแล้วงานก็จะลงกลับจากสายเข้ามาปุ๊บอะไรวะเนี่ยเถาตัดสัญญาณขึ้นเต็มไปหมดเลยมันเลยใช้เครื่องไม่ได้ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่างานเฟ้งมาอยู่ไหนจนทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่างานไปเฟ้งอยู่ไหน
อืม อืม
เพราะติดต่อกันไม่ได้พองานติดต่อไม่ได้ปุ๊บก็ตีงานเสียเราก็อยู่ของเราปกติจนมาคดีนี้ตัดสินครอบ
อืมครอบก่อนเลย
อ่าออกไปฟังในภาคษาตัดสินตลอดชีวิต
อืม
ยกมาตลอดชีวิต
ยกมาตลอดชีวิต
ครับผม
โซเบอร์ แอล เครื่องดื่มแก้แฮงก์ที่จะทำให้คุณกลับมาได้ในทันที ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนๆ
กลับมาแล้ว
ความโทรมหายไป เหลือไว้แต่
สรุปนายเป็นใคร
โซเบอร์แอลแฮงเมื่อไหร่ นึกถึงเพื่อนคนนี้ โซเบอร์ แอล หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์โซเบอร์ แอล
ขวดเดียวอยู่
ศาลลดรับสารภาพเหลือยี่สิบห้าปีพรบราชทัณฑ์อีกสี่เดือนเป็นยี่สิบห้าปีสี่
อ่า เอาล่ะมันมีความหนักในราชทัณฑ์เนี่ยนะเพิ่มไปสี่เดือนเป็นยี่สิบห้าปีสี่
ครับผม ครับ เป็นพรบราชทัณฑ์
เป็นไงพี่พอตัดสินมาปุ๊บ
เราทำใจไว้แล้วไงซึ่งเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้กลับบ้านเพราะเราอยู่อย่างนี้แล้วเราก็เดินแรงเลยแล้วก็ทำทุกอย่างอะเด็กในบ้านโดนตบเราก็ไปแก้เด็กในบ้านมีเรื่องเราก็ไปบู๊ชั้นมันไม่เดินอยู่แล้วเพราะเราทำใจไว้แล้วหลังจากนั้นก็ไปพิพากษาคดีสอง
อ่ะคดีที่สองกำลังซอยแพ็คเลยนะ
ผลิต อ่าคดีผลิต
ผลิตประเภทสอง
ไปต่อคดีคดีสองศาลตัดสินประหารชีวิต
ยกมาประหารชีวิต
ครับผมคดีนี้ลดรับสารภาพเหลือจำคุกห้าสิบปีพรบราชทัณฑ์อีกสี่เดือน
ก็เป็นห้าสิบปีสี่เดือน
เป็น สองคดีรวมกันเป็นเจ็ดสิบห้าปีแปด
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าปีแปด
ครับผม
กับผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่มาแล้วอ่ะกับคดีที่ต้องโทษไปอ่ะจะปล่อยแล้วเดือนกว่าๆ
อืม
ต้องมาเพิ่มโทษอีกเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้าปีแปด
ห้าปีแปดเดือน
ครับผม
พี่รู้สึกไงถามจริงตอนนั้น
ตอนนั้นไม่คิดกลับบ้าน
คือทำใจแล้ว
อ่า
เรารู้อยู่แล้วว่าว่าผลออกมาต้องเป็นแบบนี้ถูกไหม
รู้แล้ว อ่าพอตัดมาเจ็ดสิบห้าปีแปดปรับสามล้านคดีแรกปรับล้านคดีสองสองล้านก็อยู่อ่ะไม่คิดอะไรเลยใครทำอะไรกูบวกตอนนั้นบวกทุกอย่าง
ครับ อืมกูไม่สนแล้ว
อ่าเออไม่ใช่ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่มาแต่ว่าไม่มีใครมายุ่งกับเราอยู่แล้วดีไม่มีใครมายุ่งกับเราเลยจนเจ้าที่ไว้ใจให้เราไปเป็นผู้ช่วย
จะตุยก็ตุย อืม อืม
แต่ทุกอย่างในแดนใครจะมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่บ้านนู้นมีกับบ้านนี้บ้านนี้มีมาบอกผมหมด
เรื่องต้องมาอยู่ที่เราก่อน
อืม
ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะ
โอเคเออเพราะว่าเราอยู่มานานเจ้าที่เขาให้เกียรติเรา
ครับ
เราให้เกียรติเจ้าที่ก็เราก็จะไปคุยกับเจ้าที่เองว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการกันเองเอาอยู่เราจะมีประสานคุยกับเจ้าที่กันผู้ต้องขังด้วยกันอย่างเดียว
อืม อืมขอให้แดนมันสงบอ่ะอย่าให้มีปัญหาอะไรนะแอดแอดดูแลนะ
เออ พอผู้แดนผู้แดนเอ่อพอผู้แดนอยู่
คือจะมอบหมายให้พี่
ผู้แดนจะเรียกเราไปคุยเลยคนอื่นจะย้ายไปไหนไม่รู้ผมไม่มีย้ายถึงแดนเนี้ยเป็นแดนที่โทษไม่เกินสามปีใครเกินสามปีต้องย้าย
แต่เราทะลุไปเจ็ดสิบห้าเลยนะ
แต่ผมคนเดียวที่ไม่ต้องย้ายไปไหน
เออเอาดิ
ผู้แดนจะขอตลอดคอยให้เราดูแลแทบจะเกือบทุกบ้านใครทำอะไรก็แล้วแต่ใครเกมแล้วแต่จะต้องมาหาผมผมจะเป็นคนเชื่อมเจ้าที่เด็กๆมันเกรงใจในเมื่อเด็กๆเกรงใจปุ๊บเราก็ทำให้เด็กมันเคารพ
อืม ก็วางตัว
อืมจนตอนหลังอภัยมาลูกประเทศ
ปี
ห้าแปดนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับแล้วตอนนั้นพี่มีชั้นยัง
ชั้นกลางหรือชั้นดีนะจำไม่ได้มีชั้นแล้วเพราะเราไม่ได้เกเรอะไรเลยได้ครับปรับ
ครับ ค่าปรับสามล้าน
เอ่อครับปรับเฮ้ยกูได้สามล้านเขาคุยกันได้ลดเหลือตีดีเท่านี้ก็ไม่คิดอะไรก็อยู่ปกติผมมีหน้าที่ดูแลคนใหม่ทั้งหมดเหมือนกับเราดูแลในแดนทั้งหมดอะ
คนใหม่ด้วยความผิดด้วยอะไรด้วยก็คือทุกทั้งหมดเลยดีกว่า
เออทุกอย่างวินัย เราเป็นหัวหน้าชุดผู้ช่วยเป็นหัวหน้าชุดครูฝึกเราเอาใครมาเป็นผู้ช่วยหรือใครดีใครไม่ดีเราสามารถดันขึ้นมาได้หมด
ครับ อืม
เราก็เอาชุดพวกเราเนี่ยเกเรเกเรมันมีหน้าที่หมด
อิทธิพลมาก
เออแล้วไอ้เนี่ยเกเรมาไม่มาอยู่กูแต่เป็นผู้ช่วยเลยเอามึงเกเรมาอยู่กูนี่
อืม อ่า
มาเป็นครูฝึกไอ้หนุ่มไปคุมตรงนี้เลยเราก็ดันกันขึ้นมานั้นน้องๆเออ
ครับเอาพวกเกเรเกเรเนี่ยนะขึ้นมาเป็นผู้ช่วยเลยมันจะได้คุมคนดูอืม
เออครับ เออเพราะว่าใครอยากพวกเด็กรอบแรกมาคุมอย่างผมอย่างเงี้ยผู้ช่วยลงโป้งมา
อืม
สั่งไอ้หมอบลุกเพื่อจะกระทืบมาด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่พี่ก็ไม่ทำอีกอืมมึงเป็นใครมาสั่งกูเนี่ย
ใช่ไหมอ่า มันเออจิตวิทยา
ครับ
เราก็เอาเกเรมาคุมคนแล้วก็คุมคนได้
อืม
อยู่ได้สักพักอภัยมาอีกแล้ว
อืมมันจะมาติดติดกันเลยนะช่วงนั้นถูกไหม
เออใช่จังหวะฉันเยี่ยมได้มาหนึ่งในเจ็ด
อื ม
หนึ่งในหกหรือหนึ่งในเจ็ดเนี่ยจำไม่ได้ตรงนั้นเฮ้ยได้ลดเว้ยเราได้ด้วยอ่ะเริ่มมีความหวังแต่ก็ยังริบหรี่อยู่เพราะอภัยมันจะห่าง
ครับ ที่เราเคยอยู่มานะอภัยจะมาสองปีครั้งมั่งสามปี
อ่า เออพอมาได้อภัยลดตัวเลขรอบแรกครั้งแรกเฮ้ยกูก็ได้ลดกับเขาเหมือนกันนี่ว่าเอาแล้วจากที่ห้ากูเหลือแค่สิบเจ็ดสิบแปดปีเอง
อืม ครับ
และคดีห้าสิบกูเหลือแค่สามสิบกว่าปีเองนี่ว่า
เออ
จังหวะเดชะบุญถ้าเราติดคดีห้าสิบคดีเดียว
เท่ากับว่าไอ้ยี่สิบห้าปีเนี่ยยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปเลยอ่ะก็เอาห้าสิบค่อมไปเลยเออ
เออ อะไรคอม คอมเราได้นับคอมเป็นผลประโยชน์ของเราอยู่มาอีกพักนึงอภัยมาอีกแหละตูมเอาได้อีกแล้วนี่ว่าหนึ่งในเจ็ดหนึ่งในหกหนึ่งในเจ็ดอีกแล้ว
อ่าก็ได้ทุกลูกอ่ะ
ลดอีกแล้วแต่ก็อยู่แล้วทำตัวปกติคอยดูแลน้องๆตามปกติดูแลน้องๆดูแลเจ้าที่เจ้าที่ตรงไหนมีปัญหาก็แอดไปดูสิคนนี้มันมีอะไรไปดูสิไปเตือนมันหน่อยเราจะคอยเตือนน้องๆตลอด
ครับ
เราจะเคยเตือนตลอดใครผิดวินัยเราก็จะช่วยพี่อย่าไปทำมันเลยอย่างงู้นอย่างนี้นะเราพระเดชก็ต้องมีพระคุณก็ต้องมีพี่อย่าไปลงไม้ลงมือ
อ่า คือ คือเรายืนอยู่เงี้ยเราเราเอาทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็เอาทั้งนักโทษ
เออเราอยู่ตรงกลาง
อ่าอย่างนักโทษจะเฮ้ยมึงทำผิดจริงแต่คือคือถ้าไม่มีเราเนี่ยมึงโดนตีแน่แต่เราก็สามารถช่วยให้มัน
อืม เออ เราเราสามารถคุยได้หมด
หลุดพ้นได้ อ่าประมาณนั้น
คือจากหนักเป็นเบาเราสามารถคุยได้มาจังหวะแฮตทริก
อืมได้อภัย
สามปีห้าลูกโควิดหรืออะไรนั่นนะช่วงนั้นนะโหยได้มาติดหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีหัวปีเฮ้ยกูเห็นฝั่งแล้วนี่ว่า
ลูกที่สาม ครับ เออจากที่อยู่กลางทะเลเลย
เออจากไม่เห็นอะไรเลย
ที่ลอยอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออจังหวะมีอภัยลูกแรกเนี่ย
ครับ
เราได้รถเราก็เลยเออสงสารพ่อสงสารแม่ทำตัวดีมาตลอดพอผ่านไปปุ๊บเฮ้ย
อืมอืมอืม ห้าลูกเห็นหลังคาบ้านแล้ว
ลูกหน้ากูปล่อยนี่ว่า
อือหือ
เราก็พยายามประคองตัวไม่คิดอะไรตื่นเต้นใจถามว่าดีใจไหมก็ดีใจแต่อีกใจหนึ่งเราก็กลัว
ครับ กลัวอะไรอีกอะพี่
เราปล่อยมาเราอยู่ในคุกนานอยู่ยี่ห้ายี่หกปีเราปล่อยไปเราจะไปเจออะไรสังคมข้างนอกจะเป็นยังไง
ครับจากไม่คิดอะไรเริ่มมาคิดแล้ว
เออ
และคิดมากด้วยเพราะว่าชีวิตต้องไปเผชิญอะไรกับข้างนอก
ใช่ จากข้างในมีแต่คนทำให้เสื้อไม่ต้องซักข้าวมีคนหาให้กินถุงแกงยังไม่ต้องแกะเลยปล่อยมากูจะต้องมาอยู่ยังไงกูจะต้องมาทำงานยังไงจะใช้ชีวิตยังไงโทรศัพท์กูจะต้องไปกดยังไงพอเข้าไปมันไม่มีเนี่ยไอโฟน
อืม อ่า
ไอแพด อะไรเนี่ยมันไม่มีเราไม่ทันเทคโนโลยีเราโลเทคโนหมดลูกสุดท้าย
ครับ อืม
ปีที่แล้ว
ปี
หกเจ็ดปีที่แล้วผ่านมาปล่อยถามว่าวันประกาศภัยดีใจดีใจนะดีใจมากๆเลยแต่อย่างที่บอกกูปล่อยไปแล้วกูจะไปใช้ชีวิตยังไง
แล้วกับความสบายที่เราอยู่ข้างในคุกแล้วอ่ะมันลงตัวทุกอย่างแล้วแม้กระทั่งจะบีบยาสีฟันเนี่ยก็มีคนบีบให้
อืม แต่เราต้อง เออ เรามีหน้าที่มาหยิบอย่างเดียวทำทุกอย่างแต่กลับต้องมาทำเองทุกอย่างที่บ้านกูจะอยู่ยังไง
อืม ครับ
กูจะกินยังไงบ้านจะเป็นยังไงเราก็คิดไปต่างๆนานา
แล้วมีไหมคิดไปว่ากูไม่กลับดีกว่าพี่ไม่เอา
เคยคิดนะผมขออยู่ข้างในได้ไหม
อืม
ผมไม่เอาได้ไหม
อ่าอันนี้ผมถามอันนี้ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะอันนี้มันมันมันมีนะมันมีความคิดนะ
ผมเคย จริงๆเรื่องจริง ผมคิด
รวมทั้งตัวผมก็มีนะ
พอปล่อยไปผมก็รู้ผมหากินไม่เป็นเหมือนเสือเอาไปขังไว้นานลงไปปล่อยในป่ามันก็หากินไม่เป็น
ครับ โหเดินหมุนตาแตกเลยไม่รู้จะไปทางไหนดีด้วย
เออเหมือนกันชีวิตผมก็เหมือนกันผมไปขังอยู่นานเราต้องค่อยๆปรับโอ้โหออกเกาแรกคนเรือนจำน้องมารับเพื่อนมารับดีใจใช้ตังค์ไม่เป็นอยู่ข้างในใช้กดแต่สแกนพอเจอตังค์สดงง
ใช่ไหมฮะ อืม อืมไม่กล้าใช้ไม่กล้าจ่ายเองเฮ้ยจ่ายพี่หน่อยเอ้ยจ่ายให้พี่หน่อย
ไม่กล้าใช้ ไม่ใช่ว่าอวดรวยแต่เราไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่
อืมอืมอืม
จ่ายไปจ่ายไปก่อนก็มาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก
อ่ะสุดท้ายแล้วก็ปล่อยใน
กันยา
กันยายนปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซึ่งห่างจากป้ายแค่เดือนเดียวเพราะป้ายผมปล่อยวันที่สองพฤศจิกาแต่ปล่อยก่อนป้ายเดือนฟ้าได้ภัยมาเดือนฟ้า
อ่ามาสรุปกันหน่อยครับไปทั้งหมดกี่เรือนจำกับน้าแอ๊ดดำเนินนะเรือนจำแรกก็ตั้งแต่ราชบุรีเก่า
ครับผม
จนราชบุรีใหม่
ครับผม
สองแล้วนะแล้วก็ไปนครปฐมคลองเปรม
ครับ ครับ
แล้วก็ไปสุพรรณ
ครับ
เขาบินทั้งหมดหกเรือนจำ
ครับผม
ราชบุรีนี่หลายรอบหน่อย
วนกลับวนกลับอย่างเงี้ย
ติดเนื้อเนื้อหมดกี่ปีพี่ทั้งคดีเริ่มแรกกับคดีไปต่อคดีในทั้งหมดเนื้อเนื้อกี่ปี
ยี่สิบห้าปีกว่า
ยี่สิบห้าปีกว่าที่ผ่านมามันไวไหมพี่
ที่ผ่านมาไวไวมากๆแต่เวลาที่เหลืออยู่มันช้ามันช้ากับเวลาที่เหลืออะไรที่ผ่านมาแล้วมันจะดูไวหมดแต่เวลาที่ไปข้างหน้ามันช้า
ครับ ครบกำหนดปล่อยในคดีแรกของพี่เนี่ย
อือฮึ
แล้วมาต่อคดีพี่เนี่ยคือจากวันนั้นนะถ้าพี่ปล่อยไปเนี่ยพี่ติดกี่ปี
สิบเอ็ดปีแปด
สิบเอ็ดปีแปดใช่ไหมกับอีกเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยนะพี่เคยย้อนคิดไหมถ้าไม่ทันเลนหรือยับยั้งชั่งใจหน่อยในการที่กูไม่เอากูจะปล่อยแล้วเฮ้ยใครจะเอาเข้าเอาเข้าจะกลับบ้านถ้าคิดสักนิดอ่ะสิบเอ็ดปีกว่าเกินสิบสองปีเนี่ยพี่ออกมานานแล้วนะ
อืม อ่า มันใช่ใช่
ถูกไหมครับพี่คิดไหม
คิดเหมือนกันแต่ถ้าทำเหมือนเดิมไหมก็ยังทำเหมือนเดิมเพราะว่าเราตัดสินใจไปแล้วเราไม่ได้เสียใจเราต้องรับกับสิ่งที่มันเกิดมาให้ได้ผลที่ตามมาจะเป็นยังไงเราก็ต้องรับให้ได้
อืม แต่ในเรื่องร้ายๆก็ยังมีความ
มีความดีความโชคดีอยู่บ้าง
โชคดีอยู่ ในความที่เขานับค่อมให้เราจากห้าสิบกับยี่สิบห้าไม่ต้องไปนับต่อกันนับค่อมควบไปเลยแล้วก็ไปได้อภัยจากการที่ได้ไปเป็นผู้ช่วยเหลือ
ผม ครับผมค่อมเลย ครับผม
นะถ้าไม่ได้อยู่จุดนี้หรือว่าไปอยู่เรือนจำอื่นอ่ะผมก็ว่าพี่ก็น่าจะอยู่ชั้นเลวอยู่เลย
ก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังเหมือนเดิมเพราะมีเรือนจำ
ใช่ไหมเพราะความที่ความที่คิดความคิดเตลิดแล้วไง
ใช่
กับโทษที่หูยจะได้กราบแม่แล้วจะได้ถึงบ้านแล้วอ่ะกับอีกเดือนกว่ากับมีมีตัวเลขอย่างเนี้ยความคิดกับคนที่เกเรด้วยอ่ะ
อืม มันพลิกไปเลย
ถ้าพี่ไม่ได้อยู่เรือนจำราชบุรีนะไปที่อื่นนะผมว่าพี่น่าจะยังไม่บ่อย
ราชบุรี ใช่พอชุดที่อยู่ด้วยกันก็ไปคลองไผ่ไปนครไประยองกันหมดเหมือนโดนระเบิดบ้านแต่ผมโชคดีหน่อยถ้าผมไม่ต่อผมก็ต้องอาจจะไปไหนก็ได้
ครับ อืม ครับ
ถ้าไม่ข้ามมา
ยี่สิบห้าปีกว่ากับยี่สิบหกเกือบยี่สิบหกปีสิ่งที่สูญเสียมีอะไรบ้างพี่ในระยะเวลาที่อยู่ข้างใน
เสียเยอะนะครับอย่างผมอะติดคุกมันไม่มีอะไรดีหนึ่งโทษน้อยอาจจะเสียโอกาสถ้าโทษหลักปีก็อาจจะเสียเมียบางคนอาจจะไม่รอเรา
ผมฝากแรกก็ไปแล้วพี่
สามถ้าโทษนานหน่อยอาจจะเสียแม่เสียพ่อซึ่งอย่างผมผมโทษนานผมเสียพ่อไปแล้วใช่ไหม
ช่วงที่เสียพ่อพี่อยู่ที่ไหนตอนนั้น
อยู่ราชบุรีครับ
ปีอะไรครับพี่
น่าจะประมาณหกศูนย์
เกิดอะไรขึ้นพี่ขออนุญาตถามได้ไหม
พ่อเป็นมะเร็งซึ่งเราไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาดูแลเลยเราก็อยู่ข้างใน
แล้ววันที่เขาเสียพี่ได้รู้ข่าววันนั้นเลยไหม
ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นพักใหญ่ๆพอที่บ้านไม่บอก
เขาปิดใช่ไหมแล้วพอรู้เป็นไงพี่
อืม รู้ก็ช็อตช็อตไปพักแต่เราก็ทำใจไว้แล้วเพราะเรารู้แล้วว่าพ่อเราแย่เสียทุกอย่างติดคุกไม่มีได้ไม่มีได้อะไรเลยยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาไม่มีคำว่าได้เลยมีแต่เสียอย่างเดียว
นี่นะก็อย่างที่พี่แอร์พูดก็เห็นภาพจะติดมากติดน้อยติดอะไรก็มันจะเสียแต่อยู่ที่ว่ามันจะเสียถ้าติดน้อยก็เสียน้อยแต่ถ้าติดมากแบบนี้ก็จะเสียมากไม่ต้องเข้าไปดีที่สุด
อืมติดมากก็เสียมาก ครับผมใช้ชีวิตอย่างนี้ดีฝ่าอดมื้อกินมื้อเราไม่ต้องมาอยู่ภายใต้การกดขี่ของใคร
ครับ
ไม่ต้องมาทำตามคำสั่งใครนอกจากคำสั่งตัวเอง
อ่ะไม่ถามไม่ได้ยี่สิบห้าปีกว่ากับอีกหกเรือนจำขังซอยด้วยอะไรด้วยห้องมืดด้วยเคยเจอเรื่องผีเรื่องอะไรไหมพี่
ไม่เคยนะครับเรื่อง หลอนประสาทไม่ค่อยมีผมไม่ใช่คนกลัวผีครับ
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอก็ไม่เป็นไรครับประสบการณ์แบบนี้แน่นๆแบบนี้ก็อยากจะให้พี่ฝากข้อคิดให้กับน้องๆ เอฟ ซี ช่องกาลครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับผมสำหรับน้องๆนะครับเยาวชนหรือใครก็แล้วแต่ที่ติดตามช่องนี้นะครับผมอยากจะฝากไว้ว่าการที่เราทำตัวเกเรทำตัวโดดเด่นทำตัวเป็นผู้นำในสิ่งที่ไม่ดีคุณจะต้องรับผลที่มันจะกลับมาหาคุณให้ได้และอยากให้บอกน้องๆว่าจงทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุดเพื่อที่มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราทุกคนครับครับขอบคุณครับ
สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ความประมาทนะครับแล้วก็ความที่รู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะบางทีคนเราทำอะไรขาดสติขาดความย้ำคิดนะพี่นะ
ครับผม
มันทำให้ตัวเองต้องเสียโอกาสแล้วก็หมดอนาคตไปอีกรอบหนึ่งบอกให้เลยว่าข้างในเนี่ยเขาเขาไม่ได้คิดว่าคุณจะถูกหรือคุณจะผิดแต่เขาคิดว่าเฮ้ยถ้าคุณโดนหรือสมควรโดนหรือโทษของคุณน่ะควรที่จะโดนประมาณไหนคุณอาจจะไม่รอดเลยถ้าเขาลงทันให้คุณต้องเสียชีวิตเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปเลยนะมันมีความโหดร้ายมันมีความน่ากลัวอยู่ในคำว่าคุกไม่ว่าสมัยไหนก็แล้วแต่ไม่สบายแน่นอนทำตัวดีๆอยู่กับครอบครัวดูแลครอบครัว
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้าคุณเข้าไปอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้มาดูแลเนี่ยอย่างถ้าพ่ออย่างอย่างถ้าผมขอโทษนะพี่ถ้าพี่แอดอยู่เนี่ยพ่อเขาก็อาจจะยังอยู่กับเราเพราะว่าเราได้มีโอกาสที่จะดูแลเขา
อาจจะยังอยู่กับเรา ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอยู่ข้างนอกดีกว่านะไม่ต้องเข้าไปข้างในโอเคครับพี่เอาฝากผลงานหน่อยพี่ตอนนี้ออกมา
ใช่ ครับผม สามเดือน
สามเดือนสี่เดือน
สามสี่เดือนยัง
ทำอะไรอยู่พี่ตอนนี้ทำ
ตอนนี้ก็ทำกิจการ
มีมีแผนมีอะไรทำ
ทำกิจการอยู่อ่ะน้องชายนะครับตอนนี้ก็ของงูกันอยู่
ของงู
ครับผม
อืม
อยู่ในคลองครับถ้าผ่านมาผ่านไปนั่งเรือชมข้างในก็แวะไปที่ร้านได้ครับครับผม
มาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ตลาดน้ำครับครับผม
นะครับก็จะเจอพี่ของงูนะหรือว่าก็เดินดูแลตลาดทั่วไปด้วย
ครับผม
ใช่ไหมฮะเก็บค่าคุ้มครองไหมพี่
ครับ ไม่มีครับที่นี่ไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มีอ่ะ โอเคพี่แล้วสามสี่เดือนนี้เปิดช่องทางการติดต่อพวกโซเชียล Facebook ไลน์เลยมีไหม
โอเคครับ ครับยัง ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นเลย
ยังไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้โห
ยังยังยังมี TikTok หน่อยเดียวเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้แฟนสุดที่รักทำให้
อืมเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาอยู่มายี่สิบห้าปีเนี่ยคนที่เขาคอยช่วยเหลือคอยดูแลหรือว่าเพื่อนเก่าๆน่าจะเยอะอยากจะโทรมาทักอยากจะโทรมาถามเขานะครับก็เบอร์นี้เลยศูนย์
อืม
เก้า ห้า แปด หก เก้า สอง หก ศูนย์ เจ็ด TikTok ก็จะเป็นนี่เลย
เอ ดับเบิลยู ดี
A แล้วก็ตัว D D dog ครับ D dog สองตัว A D D สาม หนึ่ง หก เก้า ห้า ขึ้นเลยโปรไฟล์นี้สำหรับคลิปนี้ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์เซรั่มชินะครับเซรั่มแอนไฮยานะครับมีวิตามินซีและก็มีส่วนผสมอีกมากมายทั้งสิบเอ็ดชนิดนะฮะเป็นเซรั่มที่บำรุงผิวหน้าใช้ได้ผู้หญิงผู้ชายนะครับไม่จำกัดอายุนะครับและที่สำคัญเหมาะกับพวกที่แพ้ง่ายเกิดขึ้นอยู่ในผิวนะครับเชื่อเกินฮะใช้แล้วหน้าใสหน้าขาวราคาย่อมเยานะครับราคาเพียงหนึ่งใบแดงมีทอนนะครับและตามด้วยเซรั่มเสร็จแล้วปุ๊บนี่เลยครับแป้งพับตลับชิเป็นแป้งเนื้อนุ่มเบาบางนะครับเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเหมือนกันใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ผมบอกให้เลยว่าตอนนี้ลูกค้าที่ซื้อไปคือชอบมากนะฮะเพราะว่าคุมมันคุมเหงื่อได้ดีนะครับที่สำคัญไม่ระคายเคืองของทุกสิ่งนี้นะครับก็สั่งได้ทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะสำหรับคลิปนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับก็ยังมีรีวิวรอยสักแห่งความทรงจำของพี่แอดดำเนินกันอีกนะครับแต่ตรงนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับต้องขอขอบคุณพี่แอดที่มาเล่า story ตัวเองเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ด้วยที่สำคัญนะกด Super Thanks ให้เราด้วยนะเพื่อจะได้มีค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าที่พักได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูแบบนี้ตลอดไปสำหรับคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วรอยสักแห่งความทรงจำของพี่แอดดำเนินนะรอยสักแรกเลยดีกว่าพี่
ข้างหลังอักขระ
ข้างหลังอักขระอืม อันนี้อาจารย์ตั้งแต่ข้างนอกใช่ไหมพี่
ครับผม
อาจารย์อะไรฮะ
จันเดือนครับ
อืมอยู่จังหวัดราชบุรีละ
ราชบุรีครับ
ครับโอ้ยอันนี้ก็นานแล้วนะกี่ปีแล้วพี่
ครับผม ตั้งแต่รอบแรกประมาณสิบเก้า สิบแปด สิบเก้าครับ
อืมอ๋อก็ก็แสดงว่าอักขระนี่คือหมดเลย
หมดเลยครับ
อาจารย์เดือนหมดเลย
ครับผม
ครับรอยสักแรกเดินจำปลาครับ
ปลาครับ
อืม
สักยุคโบราณ
ครับอ่ะอันนี้หลังอันนี้แทงที่เรือนจำราชบุรี
ราชบุรีครับ
ครับตอนหลังจากนั้น
ก็มานี่
อันนี้เป็นรูปปีศาจ
โมเดิร์นธรรมดาครับ
โมเดิร์นเราเราไล่ตั้งแต่ข้างบนไปเลยดีกว่า
ครับผม
อ่าฮะเอานี่แขนซ้ายอันนี้สวยมากเลยนะรูปเนี้ยคาบุกิอะพี่ใช่ไหมอันนี้แทงที่ไหนครับพี่รูปเนี้ย
ครับผม รูปนี้แทงราชบุรีครับ
ราชบุรีอาจารย์ให้เงาดีมากเลย
ครับผม
ครับหลังแขนก็ปีศาจ
ครับผม
อ่าทีนี้ไหลลงมาแขนก็ปีศาจใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้ราชบุรีหมดเลย
มีสุพรรณอันนี้ช่วงนี้แทงสุพรรณ
ตรงไหนสุพรรณ ลงมาเนี่ยนะสุพรรณ
ครับผมช่วงนี้แทงสุพรรณนี่ช่วงนี้แทงที่เขาบินช่วงนี้จาหมูแทงให้
อืม จ่าหมูหมูซ่านะ
ครับผม หมูซ่า
อืม
ลงสีให้เพราะยังไม่ลงสีมาหมูซ่าลงสีให้
ครับ ครับอืมอ่ะแล้วท่อนบนนี่คือราชบุรี
ก็จากช่วงนี้ไล่มานี่มาหน้านี้มาเขาบิน
อันนี้เขาบิน
ครับผมแทงที่เขาบิน
ครับสุพรรณเขาบิน
นี่ราชบุรี
ราชบุรี
ครับผม
อืมอ่ะแขนข้างโน้นพี่อันนี้รูปอะไรเอ่ย
ปลาครับ
ปลาเดี๋ยวก่อนนะพี่
ปลาคาร์ฟ
อันนี้ปลาคาร์ฟหนึ่ง
สองตัว
สอง
ครับผม
อันนี้แทงที่ไหนครับภาพนี้แขนนี้
แค่นี้แทงที่ราชบุรีครับ
ราชบุรี
ครับผม
ตัวกูที่เพื่อนลืม
ครับผมเพราะเพื่อนไม่เคยไปเยี่ยมเลยมีแต่พ่อกับแม่
อืมนี่นะน้องๆดูไว้นะครับเรื่องจริงนะพี่ประสบการณ์ยี่สิบห้าปีเต็ม
ครับผม ครับผม ครับผม
บอกไปเลยครับว่า
เพื่อนไม่เคยมาเยี่ยมเลยครับมีแต่พ่อกับแม่
นี่เรื่องจริงครับอ่ะมาลงขาแล้วพี่อันนี้เป็น
ครับผม หน้าพิซซ่า
หน้าปีศาจแล้วก็นกใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้ภาพนี้แทงที่ไหนอะ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีรูปนี้หน้าเสือ
แทงที่ราชบุรีครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่อะไรฮะเซียน
ครับผม
เซียนเซียนกับอะไรเอ่ย
หน้าปิศาจ
หน้าปีศาจขานี่แทงที่ไหนข้างซ้ายพี่
คลองเปรมครับ
อ้าวอุ้ยมีของของเปรมด้วย
ครับผม
อ่าถึงไปมาแป๊บเดียวแต่ก็ได้มาใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้เป็น
มังกรครับ
มังกรที่ไหนครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีก็จะเป็นลายแบบว่าสมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ
ลายโบราณครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
หัวพี่สักไหม
สักหูอย่างเดียว
ที่หู
ครับผม
หูนี่สักที่ไหนพี่ยายแมงมุม
ครับผมราชบุรีนะครับ
เจ็บไหมหูเจ็บไหมพี่
ไม่เจ็บครับช่วงนั้นไม่เจ็บ ช่วงอยากได้ไม่เจ็บ
อืมช่วง ช่วงรุ่นๆนะช่วงห้าวๆใช่ไหมพี่
ครับผมช่วงอยากได้ไม่เจ็บ
<laughs> อ่านี่นี่แต่ที่ชัดเจนเลยนี่แผลที่โดนลักเปิดเย็บกี่เข็มพี่วันนั้นจำได้ไหม
เจ็ดหกเจ็ดเข็ม
นี่ผิดภัยมารอบตัว
มาหมด
โอเคครับแล้วนี่ก็คือรอยสักแห่งความทรงจำของพี่แอดดำเนินนะแล้วก็ลืมฝากไปพี่ฝากแต่ของพี่แอดไปนะแต่ผมเนี่ยฝาก Facebook ใหม่ผมด้วยนะครับอนุสรณ์ทัพเทศรูปโปรไฟล์ก็แบบนี้เลยครับ ไปกดเพิ่มเพื่อนกันด้วยนะครับผมรับทุกคนครับใครที่เป็น เอฟ ซี โค้กซีโร่โอเคครับคลิปนี้ก็เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand